อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันเป็นภาพมายา โยมมีสติ นะ โยมจะเข้าใจ ตามที่อาตมา เนี่ยเกริ่นหัวข้อ โลกคือละคร นะมันก็เหมือนกับความฝันนี่แหละ เหมือนกับ พวกสถาปนิก เขาจะเอาความฝันมาเป็นรูปธรรม นะเอามาให้มองเห็น โยมดูดิ อนาคตเนี่ยเราคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วปัจจุบันมันเกิดขึ้น แล้วมันก็ หายไป เห็นไหม อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันเป็นภาพมายา มันไม่ใช่เรื่องจริง นะเหมือนกับที่อาตมาบอก ชีวิตมันคือละคร <coughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว มันปัจจุบันมันจึงเป็นภาพมายา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เก็บเป็นอดีตแล้ว นะมันก็จะหมุนเวียนไปอย่างเนี้ยทุกวันทุกวัน นั้นละครชีวิตอ่ะ มัน เมื่อไหร่มันจะปิดฉาก เห็นไหม นั่นก็บอกว่า ให้เราอยู่ปัจจุบันมันก็จะเห็น อดีต แล้วมันก็จะเข้าใจ อดีต นะ เพราะมันอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวมันก็ถึงอนาคต แล้วมันก็จะเป็นอดีต มันก็จะผ่าน เหมือนกับ กงจักร คือสังสารวัฏ มันก็จะเป็นอยู่ของมันอย่างนี้แต่มันเป็นภาพที่กว้าง แต่ถ้าเราเอากงจักรของ อนาคต ปัจจุบันอดีต มาทำให้มันเป็นกงจักรชีวิต ทำให้เป็นโลกคือละคร เห็นไหม เมื่อวานมากลับมาจากลังกา วันซืนยังอยู่ที่ศรีลังกา ชีวิตมันก็ผ่านมาแล้ว เห็นไหม ก่อนที่จะไปก็เออจะจะไปที่โน่นไปที่นี่มันเป็นวาดภาพอนาคต แล้วก็ปัจจุบันมันก็ปรากฏที่ตอนที่อยู่ ไปที่นี่ไปที่นี่ เราก็จะเห็น ว่าเออมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่แล้วมันก็เป็นอดีตมันเป็นภาพลวงตาที่มันหายไปแล้ว อยู่แต่ในความทรงจำ นะเหมือนกับละครที่มันปิดฉาก มันก็อยู่แต่เออเคยเคยรู้เคยเห็น เรื่องนี้เคยแสดงนะ เนี่ยชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เราจะเข้าใจมันไหม แล้วเครื่องมืออะไรที่จะทำให้เราเข้าใจมัน นะ เอาจาก นามธรรมให้เป็นรูปธรรม เอาจากความฝันให้มันเป็นความจริง ในปัจจุบัน นะ คือจะ ภาพมายาเนี่ย เรียกว่าแต่ภาษาบาลีเรียกว่ามายา มายามันเป็นภาพ แล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะ หยุดมันอยู่ได้ เหมือนกับจะประสาทดวงตา เราก็มองเห็นถ้าลองปิด มันก็จะมองไม่เห็นเห็นไหมนี่คือ มายาที่มันมาอยู่ใกล้ๆนะ เอ่อ เอามาให้มองเห็น เราจะต้องทำความเข้าใจกับชีวิตที่มันเป็นจริง ปัจจุบันวันนี้แหละเดี๋ยวมันก็เป็นภาพมายาแล้วมันก็จะหายไปเหมือนกับเงา นะ เราจะเปรียบเทียบมันให้เป็นรูปธรรมได้ไหม เราจะเปรียบเทียบมันชัดเจนไหม เราจะเข้าใจชีวิตมันจริงๆไหม นะโยม อย่าไปมองไกล ถ้าโยมมองเป็นความฝัน เราจะไม่เห็นภาพที่มันจะที่แท้จริงเราจะต้องมองให้มันแก่เป็น ปัจจุบัน แล้วมันก็จะเป็นภาพลวงตามันจะหายไปมันเป็นอดีตไปแล้ว มันเหมือนกับความฝันเอ้เราเคยฝันนะเราเคยไปนะ นะเราเคยสัมผัสนะเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่ไหน เนี่ยเหมือนกับที่อามาอยู่ศรีลังกาหลายวัน อามาก็เห็นภาพแต่โยมไม่เห็นแล้วเพราะมันหายไปแล้วเนี่ย มันเป็นภาพมายาเพียงแต่เรา บางทีแล้วคิดว่า เราฝันไปไหม เห็นไหม มันมีอยู่ในความทรงจำแล้วมันอยู่ในความฝันแล้วเพราะมันเป็นภาพมายา อามา ไปพักอยู่ที่โรงแรม เรียกว่ามิลาด อามาก็ถามว่ามิลาดมันแปลว่าอะไร ก็บอกว่ามันไม่มันไม่ใช่จริงมันเหมือนกับเป็นภาพมายาอย่างนี้แหละ เออบอกเนี่ยมันเป็น เออ เป็นสิ่งที่ชีวิตที่แท้จริงที่มัน มันเป็นภาพมายาเดี๋ยวเราก็ผ่านไปแล้ว นะเนี่ยเหมือนกับอยู่ที่โรงแรม พอเราออกจากโรงแรมมันก็เป็นมิราจแล้วเป็นภาพความฝันแล้ว นะ มันไม่ใช่เป็นภาพที่แท้จริงเพราะมันมันต่างสถานที่ ต่างกาลเวลา นั้นมันไม่ต่างอะไรกับชีวิตของเราที่อ่านมาบอกว่าแต่ โลกคือละคร นะสมัยก่อนเขาก็จะร้องเพลงโลกนี้คือละคร นี่เรามองให้มันเป็นจริงๆเหมือนกับที่เตียนสูบอก ละครปิดฉาก ลงเรือข้ามฟาก ที่นี่เรียบเรียบ ฝากให้รู้ข่าว ฝากข่าวให้รู้นะ เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับ เราเคยไปที่ไหนมา ไปแล้วก็ดีแล้วก็มาเล่าบอก นะ เนี่ยเหมือนกับที่ท่านมาไปที่วัดวัดหนึ่ง ต้นไม้ร่มครึ้ม ดีแต่นกมันเยอะ ไปนั่งสักพักนกมันก็ขี้ใส่ แล้วใครจะไปอยู่ได้นานอ่ะมันขี้ตัวสองตัวแล้วก็หนีแล้ว เห็นไหมมันดีต้นไม้อ่ะ แต่นกมันเยอะ อ่า เนี่ยต่อไปที่นี่มันจะมีนกหรือเปล่า นะเราเราทำอย่างนี้นกมันก็จะเข้ามา มันเราก็จะอยู่ใต้ต้นมันไม่ได้เพราะมันจะขี้ ที่นั่นอ่ะพอมันนานเข้ามันเป็นจะ แต่สามสี่สิบปีห้าสิบปีแล้วอ่ะ นกมันก็จะมาอยู่เพราะไม่มีใครไปไล่มันนี่ นะ เนี่ยคือธรรมชาติบางทีเราก็ต้องเข้าใจ ว่าเออตกแต่งเนี่ยมันดีนะ แต่ ถึงเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ เห็นไหม นั้นเราต้อง คือ ทำความเข้าใจหลายหลายอย่าง นี่แหละคือความหมายของภาพมายามันไม่ใช่เรื่องจริง วันนี้โยมจริงจังกับชีวิต แต่พรุ่งนี้มันก็เลยไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว นะ โยมมีความหวังมากมายมีความมั่นใจ แต่มันจะเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะมันเป็นแต่เพียงความฝันเท่านั้น นะ มันยังเป็นจะ มันยังไม่ใช่ความจริงความจริงมันยังเป็นภาพมายาอยู่เลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว เห็นไหมชีวิตเราได้อะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวันที่มันผ่านไป นั่นแหละมีนกมาแล้ว มาหลายวันแล้วดิ เห็นไหมเนี่ยหากินแล้ว เดี๋ยวมันก็ขี้ใส่โยมแหละ นะ พอมันเริ่มมาตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันมาหลายตัวแล้ว เห็นแรกๆก็ดูดีนะเออธรรมชาติดีเออมีนก แต่พอมันมาขี้เข้าแล้วทีนี้โยมอยู่ไม่ได้แล้วแหละ เห็นไหม เหมือนหมาเนี่ยโอ้มันมาวิ่งรอบๆเออดูดีนะหมาที่นี่ดูดีแต่ถ้ามันขึ้นมาที่ศาลานี่เรื่องใหญ่แล้ว เห็นไหม มันจะต้องมีขอบเขตเหมือนกัน อย่างมนุษย์ของเราอ่ะเราก็จะกั้นขอบเขต ในบ้าน เราก็จะเป็นสัดส่วนในห้อง เห็นไหม ถ้าเรากั้นได้กว้างๆชีวิตมันก็จะดูดีนั่นแหละนะ นั้นถ้าเราตกแต่งเป็น ชีวิตมันจะดูดี นะ อะไรที่มันจะ นิ่งได้ เฉยได้ มันเป็นเพียงเพียงภาพมายาเท่านั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว อย่าไปจดจำมันเอาไว้ นั่นเครื่องมือเราจะต้องมีเครื่องมือ นะ เราถือว่าโชคดี เกิดมาพบพุทธศาสนา มีเครื่องมือกำจัดความทุกข์ มีเครื่องมือที่จะจะปรุงแต่ง ให้ภาพมันดูดี มันเหมือนกับว่า เราจะจะเพ้นรูปอะไร เขียนรูปอะไรเข้าไปเนี่ยมันมีเครื่องมือ เพียงแต่เราจินตนาการแล้วก็ตกแต่งให้มันเป็นไปตามที่เราคิด เห็นไหมนี่คือศาสนาเนี่ยมันมี มันมีปัจจัยอย่างนี้แหละนะ แต่เราจะใช้เป็นไหม หมอ มีความรู้ แต่ไม่มีเครื่องมือ นะ มีเครื่องมือทุกชนิดแต่ไม่มีความรู้อ่ะ มันใช้อะไรไม่ได้ นะ เหมือนกับเนี่ย เราศึกษาในพุทธศาสนาเยอะแยะ แต่เราไม่นำมาประพฤติปฏิบัติมีแต่ความทุกข์อ่ะมันจะไปศึกษามันทำไม นะเราจะรู้มันทำไมรู้แล้วทำไม่ได้ รู้แล้วยังกำจัดความทุกข์ไม่ได้ นะ นั่นโยมพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็พยายาม ใช้เครื่องมือให้เป็น เครื่องมือในพุทธศาสนาที่ที่นี่เน้น ศีลสมาธิปัญญา โยมใช้เป็นไหม นะ รักษาศีลให้เป็น นะ เราจะต้องรู้จักมันแหละ งั้นพยายามทำความเข้าใจเราจะไปจะปรุงแต่ง เอ่อ เราจะทำแต่ละครชีวิตเนี่ย ให้มันดูดีได้ นะ ในปัจจุบัน เราจะแสดงบทบาทอะไร นะ แสดงเป็นพระเอก แสดงเป็นผู้ร้าย หรือแสดงเป็นผู้สนับสนุนเป็นตัวประกอบ เห็นไหม เรา สามารถแสดงได้ทุกบทบาทเพราะมันเป็นจากของ เอ่อ ชีวิตประจำวันเนี่ย มันเป็นเพียงภาพมายาแล้วมันก็ผ่านไป เห็นไหม มันเหมือนกับดูไม่ยากแต่โยมดูเข้าใจไหมดูละครเนี่ย แล้วก็ดู บางทีจับภาพไม่เหมือนกันหรอก นะแต่ละคนเนี่ยถามดูดิดูแล้วเป็นไง บางทีบอกว่ามันสนุกแล้วมันสนุกยังไงเขาจับบทไหนที่มันเรียกว่าสนุก มันเป็นภาพรวมที่ทำให้สนุกหรือเป็นภาพแต่เฉพาะจะทำให้สนุก มันมีภาพอะไรที่แฝงอยู่ในนั้นบ้าง ก็จะสอนอะไรรู้อะไรให้เรารู้อะไรนี่คือ ละคร นะ เหมือนกับที่มาไปเนี่ย คือ คนขับรถ มือมันอยู่ที่บีบ แตร มันเจออะไรมันบีบหมด นะรถเครื่องอยู่ข้างหน้ามันบีบรถ บางทีคันหน้าก็ไม่บีบนะรถเครื่องมันไปอยู่ข้างหน้านู่นมันไม่หลีกมันไปบีบให้เขา โอ้โหแอนมานี่สองสามวันบอกบอกเออเมื่อไหร่ละครบทนี้มันจะจบ บางทีมันต้องทนเนี่ย มันเป็นอุปนิสัยของเขาเราจะไปแก้เขาเขาได้ยังไง เราต้องแก้ที่ตัวของเราเดี๋ยวมันก็จบแล้ว อดทนหน่อย ก็ไม่ได้บอกเอาเออตามสบายจะจะบีบยังไงก็ บางที บีบเร่งเขาแต่พอแซงเขาแล้วเนี่ยมันไป เฉยๆ ไป เรื่อยๆแล้วมันจะไปเร่งเขาทำไมเออไม่เข้าใจเหมือนกัน คนฝังหน้า บางที แอบอย่างของเขาไปเนี่ยประมาณสัก แต่บางที่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง บางที่ห้าสิบ หกสิบเนี่ยน้อย นะ บางทีของเขาไปอ้าวเขาไปให้วิ่งห้าสิบ เขาวิ่งสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้ามันบีบเร่งเขาแล้ว ให้ไปถึงห้าสิบโอ้โห มาบอกมันจะบ้าเลย เห็นไหมเราบังคับเขาไม่ได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว เนี่ยวันนี้มาก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ เห็นไหมให้นิ่งให้เป็น ให้เฉยให้เป็น นะ เงียบให้เป็นนั้นโยมมาที่วัด โยมมาฝึก นี่ ที่จะไปที่โน่นก็มีฝนตกอยู่วันเดียว แต่มันเป็นเป็นที่ภูเขาที่ อามาก็ไปได้เออเนี่ยการสร้างอะไรที่ภูเขามันก็จะไปเห็น ว่าเขาสร้างยังไงที่กันน้ำยังไง ที่ไม่ให้น้ำมันเซาะ คือ แต่ก่อนของเขาก็คงก็เป็นอย่างนี้แหละ อยากให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไป ลาดยางไม่ต้องไปแต่เทปูน เวลาฝนมันตกมากๆก็มันก็ไหล แล้วน้ำแรงๆเนี่ยมันก็เซาะ ทำไม่ไหว พอนานเข้านานเข้าดินมันพังเข้าดินมันพังเข้า ทนไม่ไหวก็ต้องลาดปูนแหละ ลาดยางแหละ นะทำเป็นรางน้ำ อามาก็บอกเออจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่อยากให้มันเป็นธรรมชาติมีกรวดมีทรายมีหินธรรมชาติของมัน แล้วมันก็ไม่อมความร้อนนี่คือประโยชน์ที่มันจะได้ นะ เนี่ยก็บอกเอ๊ะทำไมไม่ทำไมไม่ลาดยางทำไมไม่เทปูน ถ้าเทปูนแล้ว เวลาที่กลางวันเนี่ย ความร้อนที่จากพระอาทิตย์มันมันส่องอยู่ทั้งวันเนี่ย มันจะเย็นลำบากกว่าจะเย็นได้ก็ต้องรอรอเวลาหลายชั่วโมง เนี่ยเหมือนกับมันมาไปตากแดดมาเนี่ย โยมก็ถามว่าทำไมฉันอะไรเผ็ดแต่หน้าแดง บอกว่าตากแดดเนี่ยนะ วันนี้มันยังก็ร้อนวูบวาบแต่อย่างนั้นมาเนี่ยมันเคย พระอาจารย์ช่วงเดินธุดงค์อ่ะ มันตากจนจะผิวนี่ ก็ดำเป็นเนื้อเดียวกัน นะช่วงเดิน สองสามวันแรกเนี่ย โอ้ยมันจะเหมือนกับอยู่ในเตาไฟ เวลาหน้าร้อนเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยเดินกลางแดดเนี่ย เดินใหม่ๆสองสามวันสี่ห้าวันเนี่ย มันเหมือนกับ ผิวที่ถูกไฟไหม้ แต่พอมันมันชินแล้วมันหายแล้ว เนี่ยผิวมันก็จะดำมันก็จะทนได้ พอหยุด เดินเนี่ยมันก็จะลอก นะออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่น นะมาเคยไงก็เลยเออไม่ได้ตกใจอะไรก็มัน เออโยมก็บอกเออไม่ได้ถวายครีมสองสามครั้งแล้วที่มาไปต่างประเทศ ตอนนั้นไปจีนก็หนาว ผิวแสบหมด อามาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมผิวมันแสบ ก็บอกลืมถวายครีมให้มาทาก็บอกว่าเนี่ยเวลาที่มันหนาวมากๆอ่ะ มันต้องทาทาครีม หนากันหนาวถามว่าใช้ได้ไหมเอ้า มันเป็นยา มัน ทำให้บรรเทาทุกข์อ่ะทำไมจะใช้ไม่ได้ เห็นไหมบางทีโยมก็คิดว่าเอ๊ะเป็นครีมทาไม่ได้ นะเล่นจนมาแสบไปแล้วอ่ะก็จึงถวาย นะ ก็มันสองสามวัน ก็อดทนสองสามวันเนี่ยเหมือนกับเพื่อนมามากลับมาเมื่อวาน วันนี้ก็เริ่มก็ยังช่วยแล้วแหละ ที่ความร้อนอ่ะนะที่ไปตากแดดมา เห็นไหมธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้แหละ เพียงแต่ ให้เราเข้าใจมันหน่อย นะ นั้นชีวิตอ่ะ นะละครชีวิต ถ้าโยม มีสติ เข้าใจเหมือนกับที่อาตมาพูดได้เนี่ยชีวิตของโยมจะมีแต่ความสุขเพราะอะไร ของเรามีพร้อม มีพุทธศาสนา พุทธศาสนาสอนให้มีสติ มีสติยังไง นะ มีสติแล้วเอามาใช้อะไร แล้วจะมีสติได้อย่างไร นะ นั่นยังบอกให้รักษาศีลอ่ะรักษาศีลแล้วมันจะมีสติได้ไง โยมการสำรวมเนี่ยมันตัวทำให้เราระวังตัวนั้นคือตัวสติ ระวังอะไร ระวังอย่าให้อกุศลมันเกิดขึ้นทางจิตใจ ทุกทางกายมันมีเกิดขึ้นได้ เพราะมันเป็นประกอบด้วยเลือดเนื้อนี่ นะให้เราเข้าใจแยก ว่าเรา เอามาทำอะไร ไม่ใช่ ให้ ร่างกายมันไม่ไปไม่รู้สึก เจ็บก็ไม่ได้ นะคันก็ไม่ได้ ร่างกายมันประกอบด้วยเลือดเนื้อมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าลองอากาศมันเปลี่ยนแปลง หรืออาหารมันไม่ถูกต้อง นะหรือจิตมันมันไม่ดีอ่ะมันก็จะเปลี่ยนแปลงของมันแหละ เห็นไหม เราจะ ปัจจุบันมันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว เห็นไหมที่อาตมาบอก ปัจจุบันมันเป็นภาพมายา นะมันไม่ใช่เรื่องจริงนี่ ให้เรามีสติ แล้วเราก็เข้าใจมัน อะไรที่มัน ควรที่กำจัด นั่นความหมายของคำว่านิ่งเนี่ย นิ่งจากอกุศล อย่าให้ความโกรธมันครอบงำ อย่าให้ความโลภมันครอบงำ อย่าให้ความหลงมันครอบงำ โยมต้องทำความเข้าใจแล้วแหละ นะที่ผ่านมาเนี่ยมาอธิบายแต่ความโกรธอย่างเดียว เพราะมันเห็นได้ชัด เพราะมันเข้าใจได้ง่าย ทุกคนเข้าใจเลยแล้วว่า เอ่อเข้าใจว่าเวลาที่ความโกรธมันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะร้อนข้างในนะ พอร้อนแล้วมันจะทำให้เกิดทุกข์ดิ เนี่ยก็บอกว่าให้นิ่งจากตัวนี้แหละ นะทำยังไงเราจะทำตัวนี้นิ่งให้ได้เงียบให้ได้เฉยให้ได้ ไม่เย็นจับนิ่งเหมือนคนตายอย่างนั้นมันไม่ใช่อ่ะ นะเรียกว่าใช้สติไม่เป็น สำรวมไม่เป็น ยังไม่รู้จักศีลยังไม่รู้จักเครื่องมือในพุทธศาสนาที่จะเอามาใช้ ในชีวิตประจำวัน เห็นไหม นั้นเราจะต้องเข้าใจแล้วเอามาใช้ให้มันได้จริงๆมีความรู้มีเครื่องมือแล้วเอาออกมาใช้ให้ได้ นี่คือประโยชน์ นะทุกวันทุกวัน อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันเป็นภาพมายา นะ ชีวิตมันคือละครอย่างนี้แหละมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป มันจะไม่อยู่ที่ นะ เพราะมันเป็นสังสารวัฏนี่ พุทธศาสนาให้รู้จักสังสารวัฏอย่างนี้ แล้วมี เครื่องมือกำจัดมันอย่างไร นะ แต่ นั้นจึงต้อง รักษาศีลให้เป็น เห็นไหมความหมายของการรักษาศีลเป็นเนี่ย โยมรักษาศีลเป็นแล้วยัง นะ สำรวมเป็นแล้วยัง ใช้สติเป็นไหม นะ มีสติเป็นเครื่องเตือนใจของเรา เอามาใช้ให้เป็น ในชีวิตประจำวันวันนี้เราจะเป็นตัวแสดงอะไร เป็นตัวประกอบ ตัวจะ โจ๊ก ตัวอิจฉาหรือจะเป็นพระเอกนางเอก นะมีสติ ทุกเมื่อ นะ ให้เข้าใจชีวิตจริงๆ ทุกวันทุกวันเราทำอย่างนี้แหละมาวัดให้ทำอย่างนี้ ให้เข้าใจมัน บางทีจิตใจของเราไม่สบายเลยเอ๊ะวันนี้ทำไมไม่สบาย เราปรุงแต่งมันถูกไหม มีเครื่องมือปรุงแต่งไหม เห็นไหมโยมเห็นเสื้อไหม เสื้อเนี่ยที่หน้าอก จะเขียนบท ประโยคหนึ่ง มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ โยมเข้าใจไหม นะ แต่ละประโยคอ่ะมันมีจะมีความหมายในตัวของมัน อย่าคิดว่ามีตัว ตัวไม่มีที่สำคัญ นะโยมเข้าใจไหม อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ โยมเข้าใจไหม แต่ละประโยคแต่ละประโยคเนี่ยมันเป็นธรรมที่สุดแห่งทุกข์ได้ทั้งหมดแหละ นะ ในคำสอนของพุทธองค์เนี่ย น้อมลงมาเพื่อกำจัดทุกข์อย่างเดียว เวลาที่กำจัดทุกข์ได้แล้วพุทธองค์บอกกิจที่จะทำเพื่อความอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว เห็นไหมพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอ่ะ นั้นชีวิตถ้าเราใช้เป็นเนี่ย มันอยู่จบพรหมจรรย์ได้ไม่ยากหรอก แต่ถ้าลองโยมไปติดอยู่ ในความฝัน ติดอยู่ในภาพมายา โยมก็จะจมลงอยู่ในห้วงของโมหะ ที่มันครอบงำ ความมืด นะเพราะมันอยู่ในวงจรของมันนี่ เราต้องตัดวงจรให้เห็นแสงสว่าง นะแสงสว่างในที่นี้คือปัญญา แสงธรรมสว่างใจ แสงไฟสว่างทาง นะ โยมเข้าใจไหม นี่คือ บางที เราสัมผัสมันไม่ได้ เพราะอะไร มันไม่เข้าใจ การดูไม่เข้าใจการฟังไม่เข้าใจ การเห็นไม่เข้าใจมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ นั้นเราต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ เริ่มอย่างไร เริ่มแบบที่วัดป่าวชิรบรรพตนี่แหละ นะ เริ่มจากศีลสมาธิปัญญานี่แหละ เหมือนอย่างที่อาตมาบอก ถ้าอยากจะไปดูวัด ที่มันจะ ให้เกิดประโยชน์แล้วเอามาพัฒนาเอามาต่อยอด ให้ไปดูวัดในกรุงเทพ นะ แต่ถ้าดูในอดีตเราต้องไปดูนู่นที่อินเดียนู่นนะ สิ่งปรักหักพังที่มันเคยสวยงามมาก่อนเหมือนกับในกรุงเทพ แล้วมันก็ เป็นภาพมายา เห็นไหม นั่นเรา ไปศึกษาหรือไปดูเนี่ยเราจะต้องเข้าใจ ว่า นั่นมันเป็นอดีตนะ นะ อนาคตมันจะเป็นยังไงเรายังไม่รู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น รู้ตามความเป็นจริงว่าปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเป็นภาพมายา นะ ให้มันเข้าใจชีวิตจริงๆแล้วโยม เอ่อชีวิตจะมีความสุขนะเนี่ยใช้ความสุขให้เป็นปรุงแต่งให้เป็น นั้นชีวิตมัน ถ้าเราเริ่มต้นเป็นน่ะมันมีอยู่เท่านี้แหละ นะแต่ถ้าเราเริ่มต้นไม่เป็นเนี่ยเหมือนกันเรารู้ธรรมะเนี่ยเราจะจับนับหนึ่งมันที่ไหน เอาอะไรมาประพฤติปฏิบัติ แหมมาจึงบอกโยมนับหนึ่งให้เป็น เริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้ละไม่สนสนใจอะไรรู้จักศีลก่อน ทำศีลให้มีกำลังทำสมาธิให้มีกำลัง ทำปัญญาให้มีกำลังนะชีวิตจะมีแต่ความสุขอย่างเดียววันนี้เวลาพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวโยมไหว้พระกัน